ยันกันผีตะกรุดนะคะอีเป๋อไอ้ขิกอะไรพวกนี้จะช่วยป้องกันไล่ผีได้จริงใช่ไหมคะ
ถามว่าจริงไหมอาจารย์ส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะ
ค่ะ
มันคือคอนเทนต์บางคนมันโพสต์ว่าทำไป3 วัน 7 วันกลับตอแหลทั้งนั้นอาจารย์มีเด็กคนหนึ่งมาหาผมมาถึงปั๊บผีเข้านี่นู่นนั่นแล้วก็อ้างว่าเขาเนี่ยโดนคนทำของใส่
อืม
เนี่ยก่อนมาหาหมอปลาเนี่ยโดนหมอหลอกไป 7,000 แล้ว
อ๋อเหรอ
ผมบอกได้ถ้าผมช่วย มึงโทรศัพท์ไปบอกผัวมึงก่อน ให้ผัวมึงไปแจ้งความไอ้หมอตัวนั้นอะ
อ๋อเหรอ
ที่เอาเงินไป 7,000 ถ้าผัวมึงไปแจ้งความกูช่วยมึงเลย
อืม
จารย์แจ้งครับแจ้งเราก็ช่วยเราก็อธิบายด้วยเหตุและผล
ค่ะ
ว่าสิ่งที่มึงเป็นเนี่ยไม่ได้โดนของแต่มึงคิดมึงไปแค้นชาวบ้านที่ไอ้หมอผีมันอ้างว่ามึงโดนของของกูมึงโดนของ
ก็แสดงว่าอีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่ช่วยป้องกันไม่มีจริงใช่ไหม
ทุกอย่างอยู่ที่ใจอาจารย์